สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรการพอกหน้าถึง 5 สูตรง่ายๆจากผงทานาคากันนะคะ สาวๆที่รักสวยรักงามควรมีติดบ้านไว้นะคะ ผงทานาคาหาซื้อได้ที่เซเว่นก็มีขายค่ะ ตัวผงทานาคานะคะ มีคุณสมบัติช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยแก้ความมันและป้องกันริ้วรอยจากแสงแดดนะคะ ทำให้ผิวเรียบเนียนช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกเผยผิวใหม่ค่ะ พอกบ่อยๆริ้วรอยจากฝ้ากระจุดด่างดำที่มีอยู่จะค่อยๆจางลงนะคะ มาดูสูตรแรกกันเลยค่ะ สูตรแรกง่ายๆนะคะ สูตรแรกง่ายๆค่ะ ผงทานาคากับน้ำเปล่าค่ะ ติ๋งใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ไม่ข้นแล้วก็หรือว่าไม่เหลวเกินไปนะคะ สูตรที่ 2 ผงทานาคาแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ในตัวน้ำผึ้งจะทำให้ผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื้นค่ะ อัตราส่วน ผงทานาคา 1 ช้อนชา น้ำผึ้ง 1 ช้อนชานะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันข้นเกินไปให้เติมน้ำเปล่าค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ทำให้หน้าเนียนนุ่มนะคะ เสร็จแล้วก็พอกทิ้งไว้ 10-15 นาทีแล้วก็ล้างออกค่ะ เดี๋ยวมาดูสูตรต่อไปเลยค่ะ สูตรที่ 3 ผงทานาคาน้ำมะขามเปียกนะคะ อย่างละ 1 ช้อนชาค่ะ ในตัวน้ำมะขามเปียกนะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวค่ะ สูตรนี้ถ้าพอกเป็นประจำนะคะ จะทำให้สิวฝ้ากระจุดด่างดำจะค่อยๆจางค่ะ ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ เดี๋ยวไปดูสูตรต่อไปเลยค่ะ สูตรที่ 4 เป็นผงทานาคาโยเกิร์ตนะคะ ถ้ารู้สึกว่าข้นเกินไปก็เพิ่มโยเกิร์ตนะคะ สูตรนี้จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสผิวหน้าเนียนนุ่มนะคะ พอกทิ้งไว้ 10-15 นาทีแล้วก็ล้างออกค่ะ สามารถทำได้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวไปดูสูตรที่ 5 กันเลยค่ะ สูตรที่ 5 ผงทานาคากับนมจืดนะคะ อัตราส่วนก็คือ 1 ช้อนชากับ 1 ช้อนชาค่ะ สูตรนี้ทำให้ผิวหน้าเนียนนุ่มนะคะ พอกบ่อยๆทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสค่ะ เดี๋ยวเราไปพอกหน้ากันเลยค่ะ ชอบสูตรไหนลองทำพอกหน้ากันดูนะคะ ดีทุกสูตรค่ะ อยู่ที่ว่าสูตรไหนจะเหมาะกับผิวหน้าของเรานะคะ เลือกสูตรที่ใช่ เราอาจเจอสูตรที่ชอบที่เหมาะกับผิวหน้าของเราได้ค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ